บัดนี้มาฟังนิทาน เรื่องคืนนอนนา ชื่อป่านเพลงฮิต สองเฒ่าผัวเมียนี่ก็ พากันมานอนนาแล้วผู้ผัวบ่อยากให้นอนบ้านอายคน เป็นหยังคืออายวะติ ยามเรานอนนำเมียน่ะเมียเราฮ้อง ฮ้องว่ามันฮ้องค่อยๆได้ฮ้องข้ามบ้านข้ามเฮือนหมดเลยอยู่นี่ได้ยินเบิดคุ้ม แล้วก็เลยพาเมียมานอนนาบ้านนี่มานอนนาก็ เฮ็ดซุ่มเฮ็ดหยังอยู่นี่ละ นอนนานี่ท่านบ่มักดีท่าน บ่มักนอนบ้านท่าน ผู้เมียก็บ่ของบ่ขัดบ่ค้าดอก ผัวว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดนำเบิด มานอนนาน้ำกัน ยามเฮ็ดหยังกันมันจังบ่มีไผได้ยินจังบ่อายคนท่านผัวว่า ก็บ่มีหมู่ดอกก็มีแต่หมาเลี้ยงหมาไว้ 2-3 ตัวนี่ละพอได้เป็นหมู่พอได้เฝ้าพอได้เห่าได้หอน นึ่งข้าวแล้วมื้อนั้นแลงมาสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินข้าว ซอยกันคนละไม้ละมือผัวทอเมียพาย ผัวหนึ่งเมียทรายไปแต่ละ ผู้เมียนี่ก็คำมาบ่คิดหยังเด้คิดแต่แนวเดียวเฒ่าเอ้ยว่าซั่นควายบักตู้เจ้าบ่อยากลงหนองบ่น้อมื้อนี้ว่านะ ว้ายลงละเนาะว่าซั่น พอแต่ผัวว่าลงก็เฝ้าอาบน้ำแต่งตัวหัดก้นเข้านอน มานอนเด้อจักหน่อยเด็กเด้ว่าซั่นผู้เมีย นอนหลับในจากเด้ว่าซั่น ว่าแล้วก็ นอนหาผัว ผัวสูบบ้านสูบยาแล้วจัดของเมียนของแล้วก็เข้ามานอนนำเมียต่อบาดนี่ พอยามนอนนำผัวนี่ก็โอ้ย คือเก่าเล่านั่นล่ะคนมักฮ้อง เอ๊ะ เอ๊ะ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 ว่าซั่นจักแม่นฮ้องเฮ็ดหยังจนว่าไทบ้านแถวเขาเจ้ามายิงหนูเลาะเถียงนาเขาเจ้าก็เว้ากันเสียงอีหยังเฮ้อ คือดังแอ๊ะแอ๊ะจังซั่นเฮ้ยมึงจะปากว่าซั่น เสียงสองผัวเมียนั่นล่ะว่าซั่น เขาเฮ็ดกันว่าซั่นว้ายมันก็ดังแห้งแถวซั่นแล้วคุณก็เอ๊ะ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 ไปโอ้ยคันซั่นทีเดียวว่ามานอนหน้าบ่บักห่ามึงว้ายสร้างว่าแถวซั่น ทั้งผัวเมียก็นำอยู่หั่นแล้วเออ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 ซั่นมันสิแล้วเนาะ หมามันได้ยินมันก็มาแล้วบาดนี่เฮ้อจะแกงหางแกงหยังมามันว่าเอิ้นมากินข้าวเนาะมาเบิดทุกโตบาดนี่ผัวเมียลุกขึ้นมาห้วย หามึงเอ้ยท่านกูบ่ได้เอิ้นมากินข้าวเด้ท่าน ผัวเมียว่าเป็นหยังล่ะเฒ่าท่านห้วยสิเป็นหยังก็มาตัวบ่เบิ่งนะเป็นหยังนี่ท่านเต็มหน้าซุ่มอยู่นี่ท่านเจ้าละละห้องแห้งก็รอท่านเฮ้ยเออเออเอออยู่มันก็มาตัวท่าน ว้ายสร้างว่าแต่เฒ่าท่านห้องดีๆที่บ้าน จักน้อยคุ้ยตู้ที่แล่นมาซ่อนเอาท่าน เฮ้ยเฒ่าพี่ปอบนี่ก็เลยท่านไล่มันหนีทำไมท่านแซ่ท่านผู้ผัวก็ไล่หมาดีเฮ้ยหมู่จักเนาะเดี๋ยวคนห้องอีหยังหาถูท่าน ไปหนีว่าซั่นเฮ้ยว่าซั่น ทางพวกนั้นก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วบ่มีเสียงแล้วว่าซั่นโอ้ยแปลกเนาะว่าซั่นว้ายเขาก็เคยเห็นนี่ล่ะ <laughs>